สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสเปคนี้พี่ชอบ และวันนี้นะครับผมมี TWZ รุ่นใหม่นะครับ TWZ X8 ที่ทำให้คุณสนุกกับโลกโซเชียลได้ทุกที่ทุกเวลา เจ้า TWZ X8 มีด้วยกัน 2 สีเลย ก็คือสีเชอร์รี่โซดาและ Black Ice สวยงามมากๆ สีสันแบบนี้ ตัวกล่องเจ้า TWZ X8 สีขาวสวยงามแข็งแรง โลโก้ X8 สีทองเด่นชัดมาก มีสัญลักษณ์รับฟรีประกันจอแตก ไม่ว่าคุณจะจอแตก จอร้าว จอเสีย เปลี่ยนได้ 1 ครั้งภายใน 1 ปี โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และเรามาดูด้านข้าง มีช่องทางการติดต่อ TWZ ทุกช่องทาง ด้านหลังมีโลโก้ X8 ชัดเจน มีสัญลักษณ์ Google License มีสเปค และก็มีผู้ผลิต TWZ นั่นเอง มาดูด้านในกล่องนะครับ เปิดมา มีอุปกรณ์มาตรฐานให้มาอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จแบบ 2 ขากลมตามมาตรฐาน มีสาย Data เป็น Micro USB มีหูฟังแจ็ค 3.5 และยังมีเคสเป็นแบบ soft case หรือ jelly case ป้องกันมือถือของคุณ มีฟิล์มกระจกแถมมาให้อีกด้วย มีแบตเตอรี่ 3,000 มิลลิแอมป์มีคู่มือภาษาไทย และที่สำคัญมีใบรับกันให้คุณลูกค้ากรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วน และส่งหาเรา TWZ Service เรามาแกะฝาหลังกันนะครับ แกะตรงนี้ X8 สามารถใส่ได้ 2 ซิม 3G เป็นแบบ Nano SIM มีช่องใส่ Memory Card เป็นแบบ Micro SD รองรับสูงสุดถึง 64 GB มีวอยรับประกันของ TWZ มีสัญลักษณ์ตาคุดผ่านการรับรองจากกสทช แบตเตอรี่ที่ให้มามีความจุอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์แต่ก่อนใส่สังเกตดีๆนะครับ ต้องแกะพลาสติกออกก่อน เจ้า TWZ X8 มีหน่วยประมวลผล Quad Core 1.3 GHz แรม 2 GB ROM 16 GB สามารถเพิ่มหน่วยความจำได้ถึง 64 GB เลย รันอยู่บน Android 9.0 สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Google Play Store ไม่ว่าจะเป็นแอปธนาคาร แอปเป๋าตัง หรือแอปอื่นๆ และที่สำคัญ TWZ X8 ยังได้ Google License ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์แท้จาก Google ดังนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องการอัปเดตหรือการโหลดแอปในอนาคต เจ้า TWZ X8 มีหน้าจอขนาด 6.26 นิ้ว เป็น HD IPS ให้มุมมองชัดทุกมุมมอง ไม่ว่าจะมองทางซ้าย ทางขวา บนหรือล่าง คุณเห็นชัดแน่นอน เจ้า TWZ X8 มาพร้อมกับกล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล มีการดีไซน์ออกแบบมาแบบทันสมัย มี auto focus กล้องหน้า 2 ล้านพิกเซล มีระบบความปลอดภัยแบบสแกนหน้าจอ ทำให้ไม่มีใครสามารถใช้มือถือของเราได้ คุณสามารถสั่งซื้อเป็นเจ้าของ TWZ X8 ได้ง่ายๆ ผ่านช่องทางต่างๆของทางเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือช่องทางออนไลน์ของ TWZ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม TWZ Smartphone ของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ